The Three Body Problem ที่ซีรีส์เวอร์ชัน Netflix ยังอุบไว้อยู่นะครับ ก็ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลย ความลับที่อยู่ในฮาร์ดดิสก์ที่ยึดมาจากเรือ Judgment Day เป็นการบันทึกการสื่อสารทั้งหมดของไมค์ อีแวนส์กับมนุษย์ดาวซานที ในซีรีส์จีนนะครับก็จับมาให้ดูกันเต็มๆเลยครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ EP ที่แล้วนะครับ ผมเล่าถึงตอนที่ยีเวนจีส่งข้อความไปให้กับมนุษย์ดาวซานทีให้มาบุกโลก แล้วสงสัยไหม ใครล่ะ ที่เป็นคนรับสัญญาณนี้ เดี๋ยวจะบอกให้นะครับ ที่ดาวซานทีเนี่ยเขามีการตั้งกองกำลังเฝ้าฟังสัญญาณที่จะส่งมาจากดาวต่างๆ เรียกกลุ่มพวกนี้ว่า listeners มีกันเป็นร้อยเลยครับที่ทำหน้าที่นี้ วันๆก็นั่งอยู่หน้าจอ รอการตอบกลับมา กองกำลังนี้ก็ถือว่าเป็นความหวังสุดท้ายของมวลมนุษยชาติดาวซานทีเลย เพราะว่าดวงดาวใกล้จะสลายแล้ว หลังจากผ่านยุคโกลาหลนะครับ ผ่านยุคสงบนิ่ง จนถึงตอนเนี้ยต้องย้ายถิ่นฐานกันละ เจ้า listener ที่ได้รับสัญญาณตอบกลับจากยีเวนจีนะครับ ก็รีบ search หาข้อมูลของโลกเรา ไม่รู้ว่าใช้ Google Search หรือเปล่านะครับ ก็เลยรู้ว่าโลกเราเนี่ยสวยสดงดงาม ผู้คนก็น่ารักนะ แล้วก็ไม่อยากจะให้โลกเราโดนทำลายครับ เลยส่งสัญญาณกลับไปบอกยีเวนจีว่า อย่าตอบ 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 แต่ยีเวนจีผู้ที่สูญสิ้นศรัทธาก็ตอบกลับไป บอกว่ามายึดครองโลกเลย มาแก้ปัญหาของโลกใบนี้ด้วยวิทยาการของพวกคุณ ฉันยอมที่จะช่วยเหลือพวกคุณอย่างเต็มที่ สุดท้ายเจ้า listener คนนี้นะครับ งานเข้า โดนสอบสวนครับว่ากระทำความผิด ดันไปเตือนชาวโลกทำไม แต่ด้วยความดีที่เคยทำมาก็เลยถูกลงโทษด้วยการปลดออกจากงาน ยังไม่จบแค่นั้น เจ้าตัวผู้นำดาวซานทีก็มาถามลูกน้องบอกว่า เฮ้ย มันมีพวก listener อีกกี่คนที่มันแปรพักตร์เลยรู้ว่ามีอีกหลายคน ผู้นำก็เลยออกคำสั่งให้สังหารทั้งกอง listener นี้ไปเลยแล้วหาคนใหม่เข้ามา โอ้โห ดูสิ มันโหดเหี้ยมขนาดไหน ในตอนท้ายของนิยายแล้วก็ในซีรีส์เวอร์ชันจีนนะครับทำให้เรารู้ว่าพวกมนุษย์ดาวซานทีที่อยากจะมาอยู่บนโลกเราแบบสันตินั้นก็ยังมีอยู่นะ มีการก่อตั้งองค์กรรักโลกอีกด้วยเหมือนกับเป็นลัทธิข้างโลก เหมือนกับโลกของเรานะครับที่อีตาไมค์อีแวนส์ก่อตั้งลัทธิบูชาดาวซานทีที่มีชื่อว่า ETO Earth Trisolaris Organization หรือองค์กรโลกซานที และอีกสิ่งหนึ่งครับในนิยายและซีรีส์ของจีนนำเสนออย่างชัดเจนเลย ก็คือวิทยาการของดาวซานทีโอ้โหมันไม่เท่าไรหรอก ไม่ได้เหนือกว่าเรามากมาย แต่ยีเวนจีแล้วก็ไมค์อีแวนส์เนี่ยถูกแหกตาไปหลงเชื่อมัน แล้วก็ถูกพวกซานทีเนี่ยหลอกให้ทำลายวิทยาการด้านฟิสิกส์ทั้งหลายของโลกเรา เพราะว่าดาวซานทีมันกลัวไงครับ กว่าจะเดินทางมาถึงโลกเนี่ยมันต้องใช้เวลา 450 ปี หมายถึงว่า 450 ปีที่มันนั่งยานอวกาศมาเนี่ยนะ มาถึงโลกเนี่ยซานทีจะไม่มีนวัตกรรมอะไรใหม่เลย แต่โลกของเราเนี่ยวิวัฒนาการล้ำหน้าไปอีกมากมายกว่าจะถึง 450 ปีเนี่ยโอ้โห เราจะมีอะไรอีกเยอะแยะเลยนะ มันก็เลยต้องทำลายศาสตร์หรือองค์ความรู้ของโลกเราไปก่อน เห็นไหมซานทีมันร้าย ยังดันไปเรียกมันว่า My Lord อีก โอ้โห ไอ้พวกกลุ่ม ETO ของ Mike Evans เนี่ยมันบ้าคลั่งไร้สาระจริงๆนะครับแหม่เล่ามาถึงตอนนี้ก็ต้องอดใจรอติดตามซีซั่นต่อไปนะครับ ส่วนหนังสือแปลไทยเนี่ยได้ข่าวว่าจะมีการนำมาตีพิมพ์ใหม่นะครับ ฉบับแปลไทยภาคแรกนะ จะนำมาจัดพิมพ์ใหม่ ตุลาคมนี้จะออกมาขายกันแล้ว แล้วลองดูว่าถ้าเกิดยอดขายดีเนี่ยก็จะมีเล่มที่ 2 แล้วก็เล่มที่ 3 เป็นไตรภาคให้จบ และจะทำเป็น box set ด้วยนะครับ โอ้โห รอกันอีกสักนิดหนึ่งไม่กี่เดือนนะครับ อย่าลืมครับช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ หรือคอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ ที่ Talk Channel จะหยิบเอาซีรีส์หยิบเอาหนังและมาขยายความให้เราได้เข้าใจกันลึกซึ้งมากขึ้น พบกันใหม่ EP หน้าครับ